สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับโอที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะมงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีสำนักงานใหญ่ของเรานี้เองค่ะและในวันนี้นะโอก็มีรถเก๋งสวยๆสภาพ บอกเลยว่าสวยงามสมราคาจริงๆใครที่เป็น แฟนเพจเป็น FC ของ Toyota Yaris เนาะคันนี้โอแนะนำบอกเลยว่าสวยเด็ดมากแล้วก็เป็นรุ่นที่หายากแล้วนะคุณผู้ชมคะคันนี้เขาเป็น Yaris 1.5 E เครื่องยนต์ 1.5 นะคะย้ำนะว่า 1.5 ตอนนี้หายากมากๆแล้วด้วยสำหรับใครที่ชื่นชอบในสไตล์ Yaris แต่ว่าอยากได้เครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นแรงขึ้น โอบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะเดี๋ยวโอพาไปชมรอบคันกันว่าคันนี้เข้าสวยขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะนี่เลยไฟด้านหน้าของเขาเป็นไฟแบบฮาโลเจนแล้วก็โคมไฟ multi-reflector นะคะมาดวงใสๆใหญ่ๆแบบนี้เลยกระจังหน้าด้านนี้เป็นสีดำเนาะแล้วก็จะมีเป็น ช่องระบายความร้อนแล้วก็โลโก้สัญลักษณ์ของ Toyota อยู่ตรงกลางสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะสำหรับคันนี้เนาะ กระจก เป็นตัวกระจกของเขาเป็นสีดำเนาะแล้วก็มีไฟเลี้ยวพร้อมกระจกด้านข้างแบบนี้แล้วด้วยนะ ส่วนมือจับของเขานี่เลยค่ะเป็นโครเมียมสีเงินตัดกันกับตัวสีรถมากๆแล้วก็มีแต่งกันรอยมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้เนาะ มีคิ้วกันสาดติดตั้งมาจากโรงงาน เดี๋ยวพาชมด้านหลัง ด้านหลังของเขาเปิดแบบนี้นะคะทุกคนค่ะมือกดเข้าไปนะ ดึงขึ้น นี่เลย ด้านในตรงนี้ก็กว้างขวางนะสามารถเก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยทีเดียวตัวนี้ก็ยังสามารถพับเบาะได้เช่นกันค่ะ นี่เดี๋ยวพับเบาะให้ดูนะ สามารถพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่ ด้านในตรงนี้ นี่เลยค่ะตัวนี้ก็มาพร้อมยางอะไหล่นะสำหรับ Toyota Yaris ตัว E ก็มียางอะไหล่มาให้เราแล้วเรียบร้อย ไปต่อด้านในกันเลยค่ะว่าภายในของเขากว้างขวางขนาดไหนกัน ตรงนี้ก่อนนะขออนุญาตเอาเบาะขึ้นนิดนึง นี่ค่ะภายในของเขาก็เป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยยังสะอาดสะอ้านดู เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากๆไม่มีริ้วรอยเลยนะคะคุณผู้ชมขาตามเบาะตามที่นั่งเบาะยังได้ทรงสวยงามเหมือนเดิมเนาะคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถปี 2012 แต่สภาพยังสมบูรณ์มากๆภายในดูสะอาดสะอ้านซูมดูด้านในได้เลยค่ะดูตรงเพดานของคันนี้นะ ไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าจุดด่างดำเลยนี่บอกเลยว่าสวยมากๆภายในเองก็กว้างขวางมากๆด้วย body ด้วยรูปทรงของเขาที่ตอบโจทย์เนาะเป็นรถ ที่มีโครงสร้างที่กว้างขวางเก็บของนั่งได้เยอะนั่งสะดวกสบาย legroom ยังพื้นที่ตรงนี้ยังเหลืออีกเยอะๆเลยนะช่องว่างระหว่างขานี่ตรงนี้ทุกคนขาดู โอ้ชอบตรงนี้มาก มีถุงของหิ้วแก้วกาแฟห้อยตรงนี้ได้เลยนะเพิ่ม สำหรับใครที่แบบ จากเดิมที่เขามีตรงนี้ให้อยู่แล้วนะเป็นจุดที่วางแก้วแต่เพิ่มตรงที่ห้อยถุงมาให้ด้วยนะ อเนกประสงค์ได้อีก เดี๋ยวไปต่อกันด้านหน้าค่ะว่าคันนี้เขา เลขไมล์ที่อยู่ที่เท่าไหร่ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะก็ขับขี่ง่ายขับขี่สะดวกนะคะผู้หญิงผู้ชายนักเรียนนักศึกษานี่เลยขับกันได้ง่ายๆเลยเดี๋ยวโอพาชมเลขไมล์คันนี้กัน เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 286,189 กิโลนะคะก็ รถปี 2012 เนาะก็เป็นรถใช้งานที่เฉลี่ยแล้วก็ไม่ได้เยอะหรอกเป็นรถใช้งานจริงๆมีกล้องมาให้เราด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ วิทยุ FM AM MP3 เดี๋ยวโอเปิดให้ดู
ทางศาลได้
นี่ยังเปิดใช้งานได้ปกตินะคะคุณผู้ชมคะ
อันนั้นเราต้องจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ทางศาลเลย นะครับเวลาใช้สิทธิ์ทางศาลเนี่ยตรงไหนเนี่ยที่เราก็สามารถที่จะอยากจะรู้เอกสารอะไร
นี่แอร์ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนี่เร่งแอร์ให้ดูเลยแอร์เย็นมาก
เราก็จะสามารถที่จะให้ศาล
เดี๋ยวไปต่อที่ห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะว่า ห้องเครื่องเขาสภาพสวยไหมเดี๋ยวโอพาไปชมค่ะ คันนี้อย่างที่บอกไปเนาะเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเนาะ แรงม้าอยู่ที่ 100 แรงม้านะ เดี๋ยวโอพามาชมห้องเครื่องนี่เลยค่ะก็สวยเดิมจากโรงงาน นี่เลย โตโยต้าตรงนี้นะเป็นปั๊มจากโรงงานยังอยู่สมบูรณ์เลยตัวนี้รับประกันได้เลยค่ะว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำ ซื้อรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะรับประกันคุณภาพทุกคันเลยนะ เดี๋ยวไปฟังราคากันหน่อยค่ะว่าคันนี้เขาราคาเท่าไหร่กันสำหรับ TOYOTA YARIS 1.5e คันนี้นะราคาพิเศษมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ทำงานออฟฟิศทำงานประจำรายได้ 15,000 บาทนี้สามารถผ่อนคันนี้ได้สบายๆเลยนะในราคาค่าตัวของเขา 259,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ 259,000 บาทถือว่าพิเศษมากๆค่ะคุณผู้ชมคะที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราเท่านั้นนะผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะผ่อนกันยาวๆสบายๆ84 งวดไปเลยค่ะ หากใครสนใจคันนี้นะสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0868992225 เอกสารครบรับรถไวอนุมัติผ่านง่าย ออกรถกับเราได้ทุกอาชีพนะ หากใครสนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามกันก่อนก็ได้เลย สำหรับคลิปนี้โอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปหน้าโอมีคันไหนจะมา ฝากทุกท่านโปรดติดตามแล้วก็รอชมกันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ